เห็นหน้าก็รู้แล้วว่านิสัยไม่ดี
อ้าวไกลได้ไหมผมรำคาญแล้วเนี่ย คุณไม่ได้เป็นคนจ้างผมและผมจะบอกอะไรคุณให้นะผมกำลังทำสิ่งที่ผมได้รับมอบหมายอยู่ และอีกอย่างหนึ่ง ผมจะบอกให้ว่านางฟ้าหรือเทวดาหน้าไหนก็มาเปลี่ยนแบบดอกไม้ของผมไม่ได้ ถ้า ผมไม่ยอม
คุณ จะไปผมทำไมเนี่ย หยุด ไอ้บ้า อยู่ นายจูบฉันทำไมไอ้ลามก
โอ้ นี่คุณตั้งสติก่อนไม่ต้องร้องแล้ว คุณพุ่งมาจูบผมผมมายืนของผมอยู่เฉย
คอยดูนะ ฉันจะฟ้องคุณปู่ฉันจะแจ้งตำรวจข้อหาอนาจาร
ดูท่าทางพี่จะแค้นมากด้วยถ้าอย่างนั้นไขควง แทงเลยพี่ แทงเลยให้สะสมกับความแค้นที่มีต่อผู้หญิงสวยไงพี่แทงเลยรออะไรพี่
บ้าอะไรเนี่ยฮะนาย
เอา พี่รออะไรอยู่เล่าเสียเวลาแทงเลยคนสวยเนี่ย
เอาอย่างนั้นจริงเหรอ
เอาอย่างนั้นแหละ ผมก็เกลียดคนสวยเหมือนกันโดยเฉพาะผู้หญิงคนนี้เอาแต่ชี้นิ้วสั่งคนอื่นหน้าสวยแต่นิสัยไม่ได้เรื่องอยู่ไปก็รกโลก
เชิญแสดงความไร้ศักดิ์ศรีของนายออกมาอยากได้เงินเท่าไหร่กรอกตัวเลขใส่ไปเลย
ร้อยล้าน
ร้อยล้าน
ใช่ครับ ร้อยล้าน
นายจะบ้าเหรอปู่ฉันไม่ได้หาเงินร้อยล้านมาให้คนกระจอกอย่างนายนะเอามานี่เอามาเอามา
นี่คุณเลิกสติแตกได้แล้ว
ปู่ ปู่ไปเรียกรปภทั้งโรงแรมมาจับมาเลยนะคะอย่าให้มันเอาเช็คไปขึ้นนะคะ
ผมอยากให้คนอย่างคุณรู้เอาไว้นะว่าต่อให้เงินเป็นร้อยล้านก็ซื้อคนอย่างผมไม่ได้
เปลี่ยนใจกลับมาไถเงินแล้วสินะ เมื่อวานทำเก๊กเป็นพ่อพระที่แท้นายมันก็ขอทาน มือไม้แข็งนักหรอ เจอหน้าหลานเจ้าของโรงแรมมันทำไมไม่ยกมือไหว้ยะ
ไหว้คุณ หน้าคุณเหมือนพ่อเหมือนแม่ผมแต่เมื่อไหร่
แต่ฉันเป็นว่าที่เจ้าของโรงแรมคนต่อไป แล้วนายเป็นอะไร เป็นแค่คนจัดดอกไม้
ศักดิ์ศรีของคนเราเนี่ยมันเท่ากันไม่ได้อยู่ที่ฐานะคุณเองก็เรียนสูงจบเมืองนอกเมืองนามาทำไมเรื่องที่ควรรู้ไม่อยู่ในสมองเลยเนี่ยผมไม่เข้าใจ
นี่ นี่นายกำลังด่าฉันรู้ตัวไหม
รู้สิเพราะนอกจากคุณในโลกนี้ผมก็ไม่เคยด่าใคร
ถามจริงตะวัน แกจำแฟนคนแรกในชีวิตของแกได้ปะ
แฟนคนแรก
ใช่ แม่กุหลาบน้อยๆคนนั้นไง จำได้ปะ เคนะ
กุหลาบน้อยของฉัน ต้องไม่ใช่ยายกุหลาบร้ายนั่น ไม่จริง ต้องไม่ใช่ ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ไม่ร้องนะกุหลาบนะของตะวัน ร้องไห้แล้วไม่สวยนะ
กุหลาบน้อยคิดถึงพ่อคิดถึงแม่
พ่อกับแม่ไปสวรรค์แล้วแต่กุหลาบน้อยยังมีตะวันอยู่นะ ตะวันจะอยู่กับกุหลาบน้อยนะ
ตะวันห้ามทิ้งกุหลาบน้อยนะ
จ้ะไม่ทิ้งหรอกสัญญา
ห้ามทิ้งฉันนะ ห้ามทิ้งฉันนะรู้ไหมนี่จะไปไหนห้ามทิ้งฉันนะ
ไม่ กุหลาบน้อย ผมไปหลอกปู่คุณเพื่อฮุบสมบัติแล้วตัวคุณ คุณฟังผมดีๆนะคุณจะได้ฉลาดขึ้น ผู้หญิงอย่างคุณเนี่ยใครได้ไปเป็นเมียก็เหมือนตกนรกไปห้าร้อยชาติต่อให้ผมจะอยากรวยขึ้นขนาดไหนผมก็ไม่โง่ตกนรกไปกับคุณหรอกคุณหยุดคุยกันก่อน
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับนายฉันจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ถ้าผมจำไม่ผิดในสัญญาระบุว่าถ้าคุณหนีกลับบ้านก่อนครบสัญญาหนึ่งปีปู่คุณและปู่ผมจะจัดงานแต่งงานให้เราทันที
แต่งงาน พี่ตะวันจะแต่งงานกับยายหน้าผอมนี่ไม่ได้นะมาอะไรไม่ยอมเด็ดขาดอ่ะ อย่ากรีดนะ ฉันไม่มีวันแต่งงานกับนายตะวันเด็ดขาด
ถ้าคุณก้าวขาออกจากไร่ตะวันเมื่อไหร่คุณมีผมเป็นสามีแน่ อย่ากรีด ผมไม่ยอมให้คุณหนีเพราะว่าผมก็ไม่อยากแต่งงานกับคุณเหมือนกัน ปู่ของคุณและปู่ของผมเอาจริงแน่ หรือว่านี่จะเป็นแผนหลอกจากผู้ชายดีๆอย่างผม ก็ได้ถ้าอยากนักแล้วก็ ผมจะทำหน้าที่สามีสนองให้คุณจนหนำใจก็ได้
ตะวัน แต่ว่า
เดี๋ยวจะโดนแดดเผาตายก่อนครบหนึ่งปี หยุดโหมดดราม่าเลย ไม่เนียนแล้วยังพยายามอีก คุณต้องทำงานเหมือนกับผมแล้วก็ทุกคนที่นี่
แต่นี่มันไม่ใช่ชีวิตของฉัน
แต่ว่าคุณเป็นคนเลือกเองคุณก็ต้องยอมรับเข้าใจใช่ไหม ไปพักผ่อนได้ละ เดี๋ยวผมนึกออกว่าผมจะใช้อะไรเนี่ยผมจะมาเรียก
นี่เลย
อ่ะเสื้อผ้าของคุณ